บทเรียนที่ หนึ่ง หลักการสร้างภาพเคลื่อนไหว วิชา โปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหว
สาระการเรียนรู้ หนึ่ง ความหมายของภาพเคลื่อนไหว สอง ประเภทของภาพเคลื่อนไหว สาม รูปแบบของภาพเคลื่อนไหว สี่ หลักการสร้างภาพเคลื่อนไหว ห้า ขั้นตอนและกระบวนการสร้างงาน สอง มิติแอนิเมชัน หก การพัฒนาบทสตอรี่บอร์ด เจ็ด การวางมุมกล้อง การออกแบบฉากและระยะภาพ
ความหมายของภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหว แอนิเมชันหมายถึง ภาพกราฟิกที่มีการเคลื่อนไหวเพื่อแสดงขั้นตอน หรือปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยนำภาพนิ่งมาเรียงกันเป็นชุดๆ เพื่อแสดงบนจอทีละภาพด้วยความเร็วสูง ในการฉายภาพแต่ละภาพจะต่อเนื่องกันให้เหมือนว่าเคลื่อนไหวจริง ซึ่งอาจจะเป็นภาพที่ได้จากภาพวาด ภาพถ่าย หรือภาพคน สัตว์ สิ่งของก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเฉพาะเจาะจงแต่ภาพการ์ตูนเท่านั้น
ประเภทของภาพเคลื่อนไหว หนึ่ง แบบ สอง มิติ ทู ดี Animation ภาพเคลื่อนไหวแบบ สอง มิติมองเห็นได้ทั้งความสูงและความกว้าง ซึ่งจะมีความเหมือนจริงพอสมควร และการสร้างจะไม่สลับซับซ้อนมากนัก เช่นภาพเคลื่อนไหวที่ปรากฏตามเว็บต่างๆ รวมถึง GIF Animation โปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ สอง มิติได้แก่โปรแกรม Adobe Photoshop Adobe Animate เป็นต้น
ประเภทของภาพเคลื่อนไหว สอง แบบ สาม มิติ ทรี ดี Animation ภาพเคลื่อนไหวแบบ สาม มิติ มองเห็นได้ทั้งความสูง ความกว้าง และความลึก ภาพที่เห็นจะมีความสมจริงมากถึงมากที่สุด เช่น ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Nemo Toy Story เป็นต้น โปรแกรมที่ใช้ในการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ สาม มิติได้แก่ โปรแกรม ทรี ดี เอส Max Maya เป็นต้น
รูปแบบของภาพเคลื่อนไหว หนึ่ง Traditional Animation หรือ Hand Drawing Animation หรือ ทู ดี Animation คือภาพเคลื่อนไหวที่เกิดจากการวาดภาพทีละภาพหลายพันภาพ และฉายภาพเหล่านั้นผ่านกล้อง โดยใช้เวลาไม่กี่วินาที เช่น หนึ่ง วินาทีใช้รูป ยี่สิบสี่ เฟรม
ประเภทของภาพเคลื่อนไหว สอง Stop Motion หรือเรียกว่า Model Animation ภาพเคลื่อนไหวประเภทนี้ ผู้สร้างภาพเคลื่อนไหวจะต้องเข้าไปทำการเคลื่อนไหวโดยตรงกับแบบจำลอง หรือโมเดล และทำการถ่ายภาพเอาไว้ทีละเฟรม แบบจำลองนี้อาจจะเป็นของเล่น หรืออาจจะสร้างจากดินน้ำมันก็ได้
ประเภทของภาพเคลื่อนไหว สาม Computer Animation เป็นภาพเคลื่อนไหวที่มักพบกันได้บ่อยในยุคปัจจุบัน เนื่องจากมีการใช้โปรแกรมเป็นไปได้ง่าย และมีการนำหลักการแบบ สอง ดี เข้ามาผสมผสานกับตัวโปรแกรม ซึ่งทำได้ง่ายและสะดวกในการแก้ไขและการแสดงผล
หลักการสร้างภาพเคลื่อนไหว หนึ่ง Squash and Stretch หรือบีบ ยืด สอง Anticipation การเตรียมตัวก่อนเคลื่อนไหว สาม. Staging การจัดวางภาพ สี่. Straight ahead and pose to pose สอง วิธีการวาด ห้า. Follow through and overlapping action ตามและทับซ้อนการเคลื่อนไหว หก. Slow in and slow out เร่ง หน่วง หลักการสร้างภาพเคลื่อนไหว เจ็ด. Arc เส้นโค้งของการเคลื่อนไหว แปด. Secondary action การกระทำรอง เก้า. Timing เวลาและความถี่ของเฟรม สิบ. Exaggeration การย้ำขยายความ สิบเอ็ด. Solid drawing Solid pose การวาดที่มั่นคง สิบสอง. Appeal ความดึงดูด
ขั้นตอนและกระบวนการสร้างงาน ทูดี Animation หนึ่ง. การกำหนดแนวคิด Concept and Idea สอง. การเขียนบท Script Writing สาม. การพัฒนาบทภาพ Storyboard สี่. การออกแบบตัวละครและฉาก Character and Background Design ห้า. การทำ Animatic Storyboard ใส่เสียงหรือเวลา หก. การกำหนดตำแหน่ง Layout and Key Poses
การออกแบบโครงเรื่อง Storyboard คือการเขียนกรอบแสดงเรื่องราวที่สมบูรณ์ของภาพยนตร์ ละคร หรือสื่อการนำเสนอแต่ละเรื่อง โดยมีการแสดงรายละเอียดที่ปรากฏในแต่ละฉาก หรือแต่ละหน้าจอ รายละเอียดเหล่านี้ได้แก่ ข้อความ ภาพ ภาพเคลื่อนไหว วิดีโอ เสียงดนตรี เสียงพูด และแต่ละอย่างนั้นมีลำดับของการปรากฏว่า สิ่งใดจะปรากฏขึ้นก่อนหลัง และสิ่งใดจะปรากฏพร้อมกัน ซึ่งเป็นการออกแบบอย่างละเอียดในแต่ละหน้าจอ ก่อนที่จะลงมือสร้างสื่อมัลติมีเดียขึ้นมาจริง ๆ
การวางมุมกล้อง Camera Angles มีแบบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง. Establishing shot ภาพเปิดอยู่ภาพตั้งฉาก แสดงสถานที่และบรรยากาศก่อนเข้าสู่รายละเอียด สอง. Wide หรือ Long shot ภาพกว้าง แสดงการเคลื่อนไหวโดยรวมตัวละครกับสภาพแวดล้อม สาม. Medium shot ภาพกลาง เหมาะสำหรับบทสนทนาแสดงท่าทางส่วนบนของตัวละคร สี่. Close up เน้นอารมณ์แสดงสีหน้ารายละเอียดสำคัญ ห้า. Extreme close up เน้นวัตถุหรือแววตาสร้างความตึงเครียด หก. High angle กล้องมองลงมาทำให้ตัวละครดูอ่อนแอหรือเล็กลง เจ็ด. Low angle กล้องมองขึ้นทำให้ตัวละครดูใหญ่หรือทรงพลัง แปด. Over the shoulder O T S ใช้ในการสนทนาสร้างความเชื่อมต่อ เก้า. Dutch angle tilted เอียงกล้องเพื่อสื่อความไม่มั่นคงหรือความสับสน
ระยะภาพ Framing and Composition มีดังนี้ หนึ่ง. Rule of Third แบ่งภาพเป็นสามคูณสาม จุดตัดคือจุดสนใจ วางตัวละครหรือวัตถุสำคัญที่จุดเหล่านั้น สอง. Leading Line ใช้เส้นนำสายตา ทางเดิน รถไฟ เพื่อชี้ไปยังจุดสำคัญ สาม. Balance and Symmetry ภาพสมดุลให้ความรู้สึกมั่นคง ไม่สมดุลให้ความรู้สึกตึงเครียด สี่. Headroom and Legroom ให้พื้นที่เหนือศีรษะ และด้านหน้าตัวละครอย่างเหมาะสม อย่าให้ตึงไป ห้า Depth of Field ความลึกของภาพ Blur Background เพื่อเน้นตัวละคร ใน สองดี ทำได้โดยการลดรายละเอียด หรือ Atmosphere
การเคลื่อนไหวของกล้อง Camera Move มีดังนี้ หนึ่ง. Pan หมุนซ้ายขวา ติดตามการเคลื่อนไหวแนวนอน สอง. Tilt ก้มเงย ติดตามแนวตั้ง สาม. Dolly หรือ Track ซูมเข้าออกทางกายภาพ สร้างความเข้มใกล้ชิด สี่. Zoom เปลี่ยนความเห็นชัดของฉาก ใน สองดี มัก simulate ด้วยสเกล ห้า. Crane หรือ Arc เคลื่อนเป็นเส้นโค้งให้ภาพไหลลื่น
จบ บทเรียนที่ หนึ่ง หลักการสร้างภาพเคลื่อนไหว วิชา โปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหว ดูรายละเอียดในหนังสือเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัด กิจกรรมและใบงาน